สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีเปิดการใช้งาน Multivision Server ผู้ใช้งานสามารถตั้งค่าได้ง่ายๆ ด้วยตนเองดังนี้ ให้ทำการกดคลิกไปที่ Tool จากนั้นเลือก Client Option ในหน้า Client Setting ให้ทำการเลือก Server Connection Mode ทำการเลือกหัวข้อ Multiple ในหน้าต่างที่เด้งขึ้นมาให้กด Yes หลังจากกดแล้วจะขึ้นหน้า Server Connection ให้ทำการกดคลิกไปที่ Server ในแถบด้านขวา เมื่อกดแล้วหน้าต่าง Server Connection จะเด้งขึ้นมา ให้ทำการตั้งชื่อ Server ใส่ ไอ พี address ของ Server ที่เราต้องการเพิ่ม ใส่เลขพอร์ต จากนั้นกด Select ทำการกด Connect All เมื่อกดแล้วให้ทำการกด Login All ใส่ Username Admin Password Admin จากนั้นคลิก Sign In เมื่อ Sign In แล้วให้ผู้ใช้งานกดโอเค ขอบคุณครับ